นะครับ หน้าจอปิดได้ อันนี้คือตัว J แล้วลูกค้าเหยียบประมาณ 120 แล้วหมุนไป 4 เกียร์ 4H ได้เลยนะครับ มันคือกล่องเรดาร์นั่นเองสวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ประจำโชว์รูมนิเวล่ารามอินทรากม 7 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ Ranger Wildtrak นะครับ ราคา 1,295,000 บาทนะครับ ตีซะว่าราคาเกือบ1.3 ล้านแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 213 แรงม้า เพราะว่าเป็นเทอร์โบคู่นะครับ เรามาดูความพิเศษของตัวนี้กันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นลูกค้าท่านใดชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ผมในช่อง YouTube และเพจ ฟอร์ดโปรแรงด้วยนะครับ วันนี้ คันนี้ที่ผมทำนะครับทำการส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับ ให้กับพี่วราพรนะครับ เป็นรถ สีเทาดำนะครับ สีเทาดำมันก็จะดู เรียกว่าไงดีสกปรกแหละ แต่ว่ามันสกปรกแบบว่าไฮโซหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยเป็นรอยเป็นคราบอะไรให้เราเห็น อาจจะมีรอยมีอะไรก็ได้นะ แต่เรามองไม่เห็นนะครับ คันนี้ทำเพิ่มอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ไฟ อ่ะ ก่อนจะไปไฟมาดูกุญแจ ความพิเศษของกุญแจตัวนี้เห็นไหมครับ 2x คือมันจะมี roller shutter ด้านหลังเป็นกระบะไฟฟ้าให้นะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าที่ผมทำเห็นไหมครับ เป็นไฟมัสแตงขึ้นมานะครับทำไฟมัสแตงให้ใช้เลนส์เดิมโคมเดิมทั้งหมดนะครับ คันนี้ลูกค้า request มาคือเขาอยากได้เป็นรถแบบ กระจังหน้าให้มันเป็น Raptor นะครับ แล้วก็มีสีแดงตัดด้วยนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้ให้นะครับ เปลี่ยนจากกระจังหน้าของเดิมนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นแรดนะครับแรดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ เห็นไหมครับ สีเทาดำเหมือนกันนะครับ เป็นแรดตัวเดียวกันนะครับ พร้อมแผงระบายอากาศอย่างนี้ แต่ว่ามันทำมาหล่อๆนะ มันไม่ได้ระบายจริงๆนะครับ รุ่นนี้พิเศษยังไงนะครับ 1 มันมีเซ็นเซอร์หน้าเหมือนขับ 2 แต่มันจะมีในกล่องตัวนี้ขึ้นมาด้วย กล่องตัวนี้ไม่ใช่กล่องคันเร่งไฟฟ้าหรือว่ากล่อง ECU Shop แต่อย่างใดนะครับ มันคือกล่องเรดาร์นั่นเอง เรดาร์มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ มีเรื่องของการตรวจจับคนข้ามถนน มีเรื่องของระบบช่วยจอดอัตโนมัติ รุ่นนี้มีนะ อีกอย่างหนึ่งก็มีเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ซึ่งทำงานร่วมกันกับกล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับ ที่มันเว้าๆไว้ผมจะยืนชี้ให้ดู เนี่ย บริเวณนี้เห็นไหม มันจะมีกล้องอยู่นะครับ เฉพาะ Wildtrak ขับ 4 เท่านั้นนะครับ จะมีกล้องเพื่อใช้ทำงานกับเรดาร์นะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ คันนี้ที่เปลี่ยนมาเลยอย่างแรก ยางนะครับ BF Goodrich 265 70 นะครับ บาจาแชมเปี้ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นรองเท้าบาจานะ มันคือเป็นโหมด เป็นการแข่งกันนะครับ เขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์แบบบาจานะครับ มันได้แชมป์ด้วยยางตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเงียบนะครับ แทบจะไม่มีเสียงเหมือนยางที่เป็นยาง HT ทั่วไปนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงที่ทนทาน คือ BF มันรับประกันแสนโลเลยนะครับ ลองไปหาดูดีๆนะครับ พร้อมกับล้อเนี่ย ล้อเป็นขอบ 16 นะครับ ล้อนี้เป็นขอบ 16 นะครับ เป็นลายดอกไม้ ซึ่งเป็นลายยอดฮิตของผู้หญิง เนื่องจากรถคันนี้ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเปลี่ยนมาขับฟอร์ดเยอะมากผมกล้าพูดเลยนะครับ มันขับง่ายเดี๋ยวขับง่ายไงเดี๋ยวไปดู สัญลักษณ์ว่ามันเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ก็คือ bi-turbo นะครับก็คือเทอร์โบ2ลูกนะครับจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ทีนี้ด้านข้างที่ผมเปลี่ยน บันได Raptor นะครับผมจะเปลี่ยนให้แทบทุกคันนะครับสำหรับเซตแต่งเต็มนะครับ บันได Raptor นะครับก็จะดูเต็มไม้เต็มมือเต็มเท้าเราเวลาเราขึ้นรถลงรถนะครับ ตัวนี้เป็นมือเปิดของไลโน นะครับ มือเปิดไลโนจะดูเข้ารูปผมจะไม่แถมให้ลูกค้าสักคันนะสมัยนี้ที่เป็นกลมๆอะไรเงี้ยผมไม่ทำให้แล้วนะครับมันจะดูไม่สวยแบบนี้สวยกว่านะครับ Ford ยังมีระบบเรื่องของการขับขี่ในเมืองเช่นมอไซค์ขับมาแง่นเงี้ยชนไปตุบอ้าว กระจกหักนะครับไม่ได้หักนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบที่เขาเรียกว่าช่วย safety นะครับให้กระจกเราไม่หักเวลาโดนชนถ้ารุ่นอื่นเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะแก๊ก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 จะมีเสียงแล้วเกลียวก็จะพังนะครับอันนี้มันไม่มีเกลียวนะครับเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีดำอยู่แล้วไม่ได้แถมนะครับ ส่วนอันนี้แถม นะครับกันสาดปกติมันไม่มีหรอกนะครับก็แถมมาให้อันนี้ก็มาจากโรงงานจะไม่เหมือน XLT นะครับสามารถใช้งานได้จริงๆโยกได้จริงๆผมบอกก่อนนะครับ รถ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับเราเปิดประตูรถเนี่ย แล้วปิดประตู ตุบตับตุบตับนะครับผมบอกว่าก่อนคิดจะซื้อ Ford นะครับข้อเสียของ Ford คือเป็นรถกระบะที่กินน้ำมันที่สุดในบรรดารถกระบะนะครับผม confirm เลยนะครับแต่ไม่ได้กินแบบว่า 7-8 โลลิตรไม่มีแล้วนะครับนั่นมันสมัยก่อนนะครับ Isuzu อาจจะ 16 โลลิตร Revo 15 โลลิตรที่เขาโฆษณากันไว้แต่ Ford เนี่ยที่ผมใช้จริงนะเอาในเมืองรถติดๆรามอินทราเนี่ยผมให้ 10-11 โลลิตรนะครับแต่ออกต่างจังหวัดก็อยู่ประมาณ 13-14 กิโลลิตรนะครับแล้วก็ได้เกียร์10 speed เกียร์10 speed มันดีไงเดี๋ยวเราไปค่อยไปคุยอีกทีเรื่องเกียร์แต่บอกผมบอกไว้ก่อนเลยว่า มันกินน้ำมันกว่ารุ่นอื่นเพราะว่ารถน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ Ford Raptor นะเอาที่ Raptor หนักประมาณ 2.3 ตัน ตัวนี้ก็น่าจะไม่ต่างกับ Raptor มากนะครับ 2.3 ตันนะครับแต่รุ่นอื่นเนี่ยในตลาดทั่วไปก็ 2 ตันหรือไม่ถึง 2 ตันก็เยอะนะครับ ข้อดีคือมันก็แข็งแกร่งแข็งแรงนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะเปิดรถล็อกรถรุ่นนี้ทำไงกุญแจเราอยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ต้องหยิบออกมาเลยนะครับ คือตลอดการใช้รถฟอร์ดคันนี้เราไม่ต้องเสนอหน้ากุญแจลูกนี้ออกมาไม่ต้องให้เราเห็นเลยเราเก็บไว้ในกระเป๋าคาดอกในกระเป๋ากางเกงเราเดินมารถเราใช้มือแปะ นะครับมันก็จะสามารถเปิดรถได้เลยนะครับดับรถลงรถแล้วก็ ใช้มือแปะมันก็ล็อกให้เลยนะครับ ทีนี้ด้านหลัง ความใหม่ของ 2021 สีส้ม นะครับอันนี้ลูกค้าหลายคนไม่ชอบนะครับให้แกะทิ้งทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะให้ดูก่อนว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับรุ่นนี้คือ 4x4 แต่ว่าตัดออกไปแล้วเพราะว่าลูกค้าเลือกสติกเกอร์ตัวนี้ Raptor นะครับวราพรนะครับ ก็คือชื่อลูกค้าผมเนี่ยแหละนะครับเขาเป็นผู้หญิงเขาชื่อพี่วราพรเขาอยากให้เป็นสติกเกอร์ของเขานะครับเผื่อไปไหนแล้วจะได้แบบว่า รู้ว่าเป็นรถใครเผื่อว่าแฟนพี่เขาเอาไปใช้ไปจอดอยู่แถวอาบอบนวด <laughs> จะได้รู้ว่าอ๋อนี่รถฉันอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะแซวเล่นๆนะครับ ไฟท้ายนะครับเปลี่ยนเป็นแบบตัว J นะครับตัว J มีตัว J ตัว C อันนี้คือตัว J ผมอธิบายตามที่เห็นแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าตัวอะไร มันเป็นโน้ตกุญแจฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันคือตัว J แบบนี้ เปลี่ยนไปไฟท้ายให้แบบนี้ กันชนท้ายนะครับตัวนี้ของ GOD พร้อมที่ลากจูงแบบเข้ารูปนะครับเหล็กแท้ๆนะ เป็นเหล็กนะครับมันไม่ใช่เป็นแบบ พลาสติกนะครับ ตัว Ford Ranger เนี่ยมันก็จะมีมาให้เป็นฝาท้ายอันนี้ฝาท้ายกำลังรอทำอันนี้ติดไปให้ลูกค้าลูกค้าไม่ชอบนะครับ ลูกค้าไม่ชอบ <laughs> ให้ถอดออกให้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้ติดนะครับเอามาให้ดูก่อนส่วนอันนี้ก็เป็นของเก่าของเดิมลูกค้าบันไดก็อยู่บนนี้เหมือนเดิมทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ข้างในรถก่อนนะครับ วิธีการเปิดรถ ผมบอกนะอย่างนี้มันมี2แบบนะครับ แบบนี้ผมล็อกรถใช่ไหม ถ้าผมจะเปิดประตูรถล่ะผมเปิด1กด1ครั้งปุ๊บ ประตูรถเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งหมดนะครับแต่ลูกค้าสมมติลูกค้าเป็นผู้หญิงนะผมตั้งไว้ให้เลยวิธีการตั้งเผื่อลูกค้ามีรถฟอร์ดอยู่แล้วอยากจะรู้ว่าตั้งยังไง กด2ปุ่มนี้พร้อมกันล็อกและไม่ล็อก กดค้างไว้จนกว่าไฟ อันเนี้ยจะกระพริบนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะกระพริบมันจะเป็นการตั้งระบบใหม่อ่ะกระพริบ2ครั้งแล้วผมกดล็อกรถนะ ผมกดปลดล็อก1ครั้ง เห็นไหมรถเปิดไม่ได้ เปิดได้แค่คนขับด้านเดียวนะครับเราขึ้นรถไปแล้วไปอาจจะเป็นคุณผู้หญิงแล้วก็กลัวนะครับอาจจะเป็นคนหน้าตาน่ากลัวเหมือนผมเนี่ยเดินมาใกล้ๆนะครับแล้วกลัวเขาขึ้นรถมาปาดคอเราอะไรเงี้ย ก็จะดีแบบนี้นะครับเราขึ้นรถไปแล้วเสร็จปุ๊บพอเราขึ้นบนรถ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มีทั้งแถมและไม่แถมนะอันนี้ไม่ได้แถมนะครับมันจะเป็น โลโก้มันจะมีไฟด้วยเป็น scuff plate ของมันเองนะครับเป็นแบบนี้ พอผมขึ้นรถเห็นไหมข้อดีบันไดแรปเตอร์เราขึ้นปุ๊บมันขึ้นง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามันเต็มเท้านะครับ พอขึ้นมาบนรถเสร็จนะครับ สิ่งแรกที่ลูกค้า ต้องทำยังไงก็คือสมมุติคนข้างหลังจะขึ้นแล้วก็กดปลดล็อกตรงนี้ไอตัวปลดล็อกตรงนี้ก็หมายถึงการปลดล็อกฝาถังน้ำมันด้วยนะครับทำให้ฝาถังน้ำมันล็อกหรือไม่ล็อกก็อยู่ตรงนี้ทีนี้ ขับ4รุ่นนี้นะครับมันมีอะไรเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมารับชมด้านในนะครับโอเคครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในรถแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะเจอก็คืออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมเริ่มจากพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยรุ่นนี้คือไฟฟ้านี่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผมใช้นิ้วเดียวนะ เห็นปะ นะครับกล้ามไหล่ผมแทบไม่ต้องใช้เลยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวหาผมโม้นะผมให้ดูเลยว่าไหล่ผมมันมีกล้ามขึ้นไหมเห็นไหมผมหมุนมาเบาเลยผมจับเงี้ยเห็นไหมเวลายูเทิร์นมันง่ายนะครับผู้หญิงถึงชอบนะครับเวลาขับแต่มันก็ไม่ได้เบาเสมอไปคือถ้าเราขับรถไปด้วยความเร็วสูงนะครับพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้ด้านขวามือผมมีรูปอย่างนี้ เป็นรูปเส้นๆเนี้ยคืออะไรไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ รูปตรงนี้เห็นไหมมันก็คือตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตัว lane keeping อธิบายง่ายๆก็คือมันคืออะไร lane keeping มันก็คือเรากด1ครั้งตึ้งจะมีรูปเส้นประขึ้นมาหน้าจอนะครับเส้นประเนี้ยมีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้ทำอะไรนะครับหน้าจอตัวนี้เพราะว่าถ้าเราขับรถแล้วเรามีการ ออกนอกเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะสั่นขึ้นมาที่เรานะครับเป็นข้อดีนะครับ รุ่นนี้ผมบอกกันนะว่าเป็นไฟสูงออโต้นะนะครับไฟสูงออโต้มันทำงานยังไง ทำงานจากการใช้กล้องตัวนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ได้แขวนพระนะครับอย่าเอาพระไปแขวนไม่ใช่นะครับพวงมาลัยไม่ได้มีไว้หน้าที่ตรงนั้นนะครับอันนี้ไอ้ดำๆเนี่ยมันคือกล้องด้านในมันจะสามารถจับเลนจับแสงที่ทะลุเข้ามาเช่น ลูกค้าขับไปภายในระยะ700เมตรถ้ามันไม่มีแสงมากระทบตรงนี้เนี่ย ไฟหน้าที่เป็นไฟสูงเนี่ยมันจะตบไฟสูงให้อัตโนมัติเลยนะครับนี่คือข้อดีของขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะครับที่จะมีให้ตบไฟสูงอัตโนมัติทีนี้ ฝั่งขวามีอะไรบ้าง ฝั่งขวาตรงนี้ LIM คืออะไรนะครับ เรากด1ครั้งมีตัวเลขขึ้นมา30กิโลเมตรอันนี้เขาเรียกว่ากุญแจ My Key นะสามารถเซตได้ ลูกค้าเลือกไว้ที่ความเร็ว สมมุติเซตที่ดอกนี้ไว้ที่ความเร็ว120นะครับ ลูกค้าเหยียบยังไงคันนี้ก็จะไม่เกิน120นะครับนี่เป็นข้อดีนะครับเหยียบไงก็ไม่เกิน120นะครับตัวนี้ จะล็อกไว้เท่าไหร่ก็ได้ทีนี้ตรงนี้มีอันนึงเป็น Cruise Control ตรงนี้เขาจะเรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวผมหมุนให้ดูใกล้ๆ นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นระบบเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control มันจะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับ มันจะทำงานยังไงเรากด1ครั้งนะครับเป็นรูปรถวิ่งขึ้นมาเห็นไหมนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นรูป Adaptive Cruise Control เนี่ยเรากด1ครั้งจะเป็นรูปรถขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดระยะเห็นไหมระยะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดนะครับ มันทำงานยังไงถ้าลูกค้าทำแบบนี้ปุ๊บลูกค้ากดทำงานปุ๊บ ก็คือว่าเราตั้งความเร็วไว้ด้วยนะต้องตั้งความเร็วไว้เท่าไหร่นะครับจะมีรูปตัวเลขขึ้นแต่รถต้องวิ่งนะตั้งความเร็วขึ้นมาปุ๊บรถก็จะวิ่งขึ้นนะครับทีนี้ลูกค้าก็เลือกเลยว่าอยากให้รถคันนี้วิ่งเท่าไหร่สมมุติลูกค้าตั้งไว้140นะครับ รถก็จะวิ่ง140โดยที่ไม่มีรถวิ่งอยู่ข้างหน้าแต่ถ้ามีรถตัดหน้าเมื่อไหร่ระยะห่าง1เมตรที่ลูกค้าตั้งไว้ก็คือ1ขีดเนี่ย1ขีดตรงนี้นะครับมันก็จะทำงานนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมันจะเป็น แบบนี้เห็นไหมจะมีระยะ1ขีดตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับระยะ1ขีดตรงนี้ก็จะทำงานลูกค้าเลือก2ขีด3ขีดก็เป็นการรักษาระยะห่างเราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งมันก็ทำงานของมันให้เองนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เรามาเรื่องของระบบเกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้มี10 speed นะครับลูกค้าหลายท่านบอกว่าเกียร์ Ford พังนะครับรถ Ford ชอบเกียร์พังพัฒนาหรือยังนะครับเรียบร้อยครับนะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับ บริษัทเดิมที่ทำนะครับหรืออะไรที่ทำก่อนๆเนี่ยเป็นอินเดียตอนนี้เขาให้ญี่ปุ่นเข้ามาทำลูกค้าซื้อรถลูกค้าจะ fix มากต้องเอารถนั้นรถนี้นะครับลูกค้าจะรู้เลยนะครับตอนนี้รับประกันให้10 ปีด้วยทั้งเครื่องและเกียร์10 ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เกียร์เนี่ยเราเข้ามาที่เกียร์ D เกียร์ D ก็เดินหน้าปกตินะครับทีนี้เราอยากจะมาเกียร์ S นะครับก็เป็นโหมดสปอร์ตก็จะอัตราการเข้าเกียร์ก็จะกระชากขึ้นกระชากขึ้นนะครับถ้าเราอยากเป็นเกียร์ธรรมดาล่ะเราทำไงเราก็กดบวกลบตรงนี้นะครับบวกลบปุ๊บก็จะมีเลขขึ้นมาตรงฝั่งขวาเรานะครับ เห็นไหมจะมีเลขขึ้นมาเห็นไหมเลข1เลข2เลข3จะขึ้นหน้าจอ เท่ากับว่ามันออกตัวได้แค่เลข2นะครับลูกค้าขับอยู่140ลูกค้าไปเอามือไปแตะนี้ปุ๊บ104อาจจะอยู่เกียร์8ก็ได้เกียร์8ทำไงเกียร์8บวกขึ้นเป็นเกียร์9เกียร์10หรือเจอ ทางลาดชันจะใช้เกียร์มือก็8 7 6 5 4 3 2 1นะครับสามารถเลือกได้นะครับ ทีนี้ระบบของตัวขับ4ขับ2เป็นยังไงนะครับ 2H นะครับ 2H 4H ตรงรูปเกียร์นะครับจะมีที่บิดตรงนี้ให้ นะครับ 2H 4H ถ้าเราหมุนไปที่ 4H มันก็กลายเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับขับเคลื่อน4ล้อปุ๊บพวงมาลัยจะเริ่มตึงๆแล้วนะจะไม่เบานะผมบอกไว้ก่อนจะไม่เบา จะตึงๆแล้วนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4L ล่ะทำงานยังไงถ้าเราจะเข้า 4L นะครับเราต้องเข้ามาที่เกียร์ N แล้วดึงเบรกมือเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเข้า 4L ได้นะครับ 2H 4H เนี่ยหมุนได้เลยไหมหมุนได้เลยนะแล้วลูกค้าเหยียบประมาณ120แล้วหมุนไป4เกียร์ 4H ได้เลยนะครับสามารถหมุนเปลี่ยนได้ทันทีนะครับเปลี่ยนได้ทันทีเป็น shift on the fly นะครับ ตัว P นี่คืออะไร P นี่คือ parking sensor เป็นการปิดระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับสามารถปิดระบบเซ็นเซอร์หน้าได้ ลื่นไถลคืออะไรก็เป็นการปิดระบบลื่นไถลไว้ทำไมต้องมีให้ปิดก็เวลาที่ลูกค้าติดลงติดหล่มมาลูกค้าก็ต้องปิดไว้ไม่งั้นมันจะติดหล่มแล้วมันจะหมุนไม่ได้เพราะมันเป็นการล็อกล้อฟรีนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลย Ford เขาแนะนำมากระบบ Diff Lock ใช้งานง่ายมากครับเรากดทีเดียวนะครับกดปุ๊บมันก็จะมีนะเรากดปุ๊บจะเป็นรูปเฟืองๆหักๆเงี้ยขึ้นมาหน้าจอตรงนี้เป็นสีส้มๆเห็นไหมจะมีสีส้มๆตรงนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าระบบ Diff Lock Diff Lock มันคืออะไร Diff Lock มันคือระบบที่เวลาที่เราแบบขับรถไปแล้วก็ เป็นโคลนเป็นหลุมทางที่มันเป็นลื่นๆเราไม่อยากให้ล้อมันหมุนเร็วมากให้รถติดหล่มนะครับถ้าลูกค้าขับไม่เกิน30แบบ Diff Lock เนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าทำงานให้โดยการที่เรากดปุ่มแต่ถ้าลูกค้าขับเกิน30 Diff Lock จะตัดการทำงานอัตโนมัติ นะครับถ้าขับช้ากว่า30อีก ก็ทำงานให้อัตโนมัติเท่ากับว่าข้อดีมันอะ Diff Lock ของ Ford ตัดและต่อให้อัตโนมัตินะครับคนเล่นออฟโรดจะรู้นะครับจะชอบมาก ตัวนี้คืออะไร รถลงเหว มีประโยชน์ยังไงเรากด1ครั้งนะครับตึง Hill Descent Control Ready ก็คือการใช้งานระบบ Hill Descent Control เนี่ยนะครับ เวลาที่เราลงเขา เช่นเราไปเอาง่ายเราไปภูทับเบิกสมมุตินะเทศกาลเยอะๆช่วงนี้ เรากำลังลงเขาไปใช่ไหมเราไม่ต้องการเหยียบเบรกบ่อยๆนะครับก็ใช้ระบบตัวนี้ในการช่วยลงมันก็จะดึงกำลังเครื่องมา change เกียร์ change อะไรให้มันลงนั่นเองนะครับ P และพวงมาลัยคืออะไรนะครับ เรากดไป1ครั้งนะครับตึ้งมันจะขึ้นเห็นไหมหาที่จอดรถอันนี้เปลี่ยนภาษาไทยได้นะอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้า หาที่จอดรถด้านข้างคือมันจะเป็นการจอดรถให้อัตโนมัติจอดเองเลยหมุนพวงมาลัยมันหมุนเองเลยเหมือนรถผีสิงเลย Ford Ranger คือรถผีสิงนะครับบอกไว้ก่อนเลย พวงมาลัยจะหมุนเองเลยฟืดฟืดฟืดแล้วก็แค่มีหน้าที่เหยียบเบรกและเหยียบคันเร่งแล้วก็เข้าเกียร์ตามที่มันบอกถ้ามันถึงที่ที่จอดแล้วมันก็บอกว่าให้เข้าเกียร์ R นะเราก็เข้าเกียร์ R ไปให้เข้าเกียร์ D นะเข้าเกียร์ D ไปมันก็ทำงานหมุนพวงมาลัยของมันนั่นเองแล้วจอดโคตรเป๊ะผมบอกเลยนะครับ กล้องมองหลัง ไม่มีกล้อง360องศานะครับ เห็นไหมเราหมุนปุ๊บพวงมาลัยมันก็หมุนตามเห็นปะไอ้ตรงเนี้ยกล้องมันก็หมุนด้วยเห็นไหมครับ มันก็จะหมุนตามนะครับ ข้อดีคือจะได้รู้ว่าเฮ้ยล้อรถฉันตรงหรือยังที่ผู้หญิงขับรถไม่รู้ว่าล้อตรงหรือเปล่าเห็นไหมครับ ก็จะสามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับ ปั๊บ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้าแต่คนนั่งไม่ใช่ไฟฟ้านะครับคนขับเป็นไฟฟ้าสามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้เลยนะครับทีนี้มาเรื่องของหน้าจอ แกะซะเลย หน้าจอเนี่ย มีดีอะไรบ้าง เห็นไหมปรับแอร์ไอ้ตรงนี้ทิ้งไปเลยแทบไม่ได้ใช้เลยนะ ปรับแอร์สามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับปรับได้เลยนะครับแล้วการเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปอิสระซ้ายขวาได้ นะครับเห็นไหมฝั่งนี้จะเอาเท่าไหร่ แฟนเราขี้ร้อนใช่ไหม25นะครับผมขี้ นี่ผมเอา23 22ก็พอเห็นไหมครับ อันนี้คือไม่ใช่ปุ่มกดแล้วรถยูเทิร์นไม่ใช่นะครับมันเป็นกลิ่นที่อากาศไม่ให้เข้าในรถอันนี้ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับไล่ฝ้าหลังเผื่อไปภาคเหนือแล้วมันมีฝ้าขึ้นก็ไล่ฝ้านะครับอันนี้คือข้อดีมันปิดแอร์ก็สามารถสั่งปิดในนี้ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถสั่งปิดได้เลยกดปุ่มปิดปุ๊บแอร์ก็ปิดได้เลยนะครับ ไฮไลท์ของมัน ก็จะมีเนี่ยระบบเชื่อมต่อบลูทูธหน้าจอเป็นแบบนี้เราสามารถปิดหน้าจอได้นะบางคนไม่รู้ นะครับหน้าจอปิดได้เผื่อแบบขับกลางคืนแล้วแสงมันแยงตานะครับ แสงแยงตาทำไงอีกฝั่งขวามือผมนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งขวานะครับ โอเคครับเมื่อเรามาอยู่ที่ฝั่งขวานะครับสิ่งที่เห็นผมเนี่ยนะครับไม่ใช่นิ้วขวามือขวาผมนะ ปึ๊บอ่ะเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้คือที่ผมบอกผมปิดหน้าจอไปแล้วผมต้องการให้แสงเวลากลางคืนเนี่ยผมขับกลางคืนแล้วแบบ แสงมันไม่มีอ่ะนะครับแสงมันไม่มีผมทำยังไงนะครับ ผมก็จะสามารถกดปรับตรงนี้ได้เห็นปะหน้าจอจะมืดลง พวงมาลัยที่มันมีแสงก็จะมืดลงหน้าจอฝั่งนี้ก็จะมืดลงเห็นไหมครับมืดทุกอย่างทุกอย่างคือมืดหมดจะให้เพิ่มสว่างก็ได้เห็นไหมสว่างจะมืดก็ได้ ตรงนี้คืออะไร อ่ะเอาตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้คือปิดไฟนะครับ ไฟหรี่เปิดไฟ แต่ผมแนะนำว่าเปิด auto ไว้ซะนะครับ auto คือถ้าแสงไม่มีกล้องจับไม่ได้มีแสงมันเปิดไฟให้อัตโนมัติ ส่วนนี้คืออะไร เรากดขึ้นมาหนึ่งครั้ง เราสามารถหมุนหลอดไฟได้ เห็นไหมหลอดไฟก็จะหมุน หมุนปุ๊บหลอดไฟหน้ามันก็จะหมุนขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ หมุนขึ้นลงได้เป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับ ปุ๊บ นะครับ ก่อนจะลากันไปนะครับ ก็ เต็มอิ่มแล้วนะครับ กับการรีวิวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรเพิ่มแล้วนะครับอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งขับสี่ลืมบอกไป มันจะมีรูปถ้วยกาแฟขึ้นด้วยนะ ลูกค้าสมมติว่าลูกค้ามีการขับรถแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร คนมันหลับในอ่ะมันขับไปแล้วมันก็เริ่มแบบ เปลี่ยนนอกเลนบ่อยๆขึ้นนะครับ จะมีถ้วยกาแฟมาให้2รูป กาแฟรูปแรกนะครับ มันก็จะเป็นถ้วยกาแฟสีเหลืองธรรมดาคือเตือนคุณแล้ว ถ้าคุณยังไม่หยุดจอดรถอีกนะครับ ก็จะเป็นกาแฟถ้วยสีแดงขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะมันมีเซ็นเซอร์ตัวจับม่านตาเราด้วยตัว อธิบายเขาเรียกว่าตัวคอมพิวเตอร์มันจับว่ารถมันมีการเปลี่ยนเลนบ่อยโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนั่นแหละครับ มันก็จะมีระบบนี้ขึ้นมาว่าคุณควรไปพักและหากาแฟกินได้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปหากาแฟกินนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบนะครับ ก็รบกวนกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วย หรือว่า เพจ ฟอร์ดโปรแรงนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวเคลียร์กลับไปเคลียร์รถก่อนที่จะทำการส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านใดสนใจรถ Ford ต้องการแต่งสวยๆให้ผม custom ให้นะครับ ผมไปส่งคือผมก็ไปทั่วประเทศแหละนะครับนะลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้ผมแต่งรถให้นะครับ ในสไตล์ที่เป็นลูกค้าเองแล้วก็ ในสไตล์ที่เป็นผมด้วยนะครับ ก็ขอ ลูกค้าโทรหาผมในเบอร์โทรด้านล่างไลน์ ID ด้านล่างได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ